สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับโออีกครั้งนะครับ วันนี้โอจะพามาดูตัวแคปเตี้ยรุ่นใหม่นะครับ ตัว Limited นะครับผมที่เป็นโมเดลใหม่ล่าสุดนะครับของตัวปี 2021 นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปกันตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องตัวกระจังหน้าดำล้อแม็กดำนะครับ กระจกมองข้างสีดำแล้วก็ในเรื่องตัวหลังคาดำนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูทีละจุดนะครับ ดูกันชัดๆจากตัวด้านหน้าก่อนนะครับว่ากระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำทำสีมาจากโรงงานนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว แต่ถ้าใครอยากได้ดุๆก็ในเรื่องตัวใส่ชุดแต่งเพิ่มนะครับทำคิ้วตัว C สีดำก็ได้ ลิ้นกันชนด้านหน้าก็จะทำสีเป็นสีดำมานะครับ กระจกมองข้างสีดำนะครับ หลังคาดำมาให้เลยนะครับ หล่อเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ ใส่แค่ชุดแต่งอย่างเดียว มือเปิดประตูก็จะเป็นสีดำมาให้เลยนะครับ ตัวแม็กนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวแม็กกัน ตัวแม็กก็จะเป็นสีดำนะครับ หรือว่าใครต้องการเปลี่ยนลายล้อแม็กก็แจ้งได้นะครับ ต้องการแบบไหนก็ให้มาคุยกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องตัวกุญแจที่เป็นแบบรีโมทแต่เป็นแบบไขนะครับ เบาะก็จะเป็นแบบเบาะผ้านะครับ ในตัวกุญแจเนี่ยเวลาเรากดล็อกรถเนี่ย กระจกด้านข้างก็จะพับให้เราเลยนะครับผม ไมค์ก็จะเป็นแบบเข็มนะครับ นี่ครับตัวกุญแจมีไฟด้วยนะครับ กลางคืนจะเสียบกุญแจได้ง่ายสบายนะครับ ใช้งานสะดวกนะครับผม ตัวพวงมาลัยก็จะมีในเรื่องปุ่ม ปรับในเรื่องเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุปรับคลื่นได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องตัวหน้าจอเนี่ย เมื่อเป็นตัวแคปเตี้ยของปี 2021 ตัวโมเดลที่เป็นในเรื่องตัว 21 นะครับ จอจะได้เป็นในเรื่องจอที่เป็น Android Auto นะครับ เสียบโทรศัพท์ดูแผนที่ได้นะครับ ก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแต่เบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ แต่ถ้าใครต้องการเป็นเบาะหนังก็แจ้งกันได้นะครับ เดี๋ยวทำแถมให้นะครับ แคปด้านหลังก็จะเปิดได้นะครับ เพิ่มพื้นที่การเก็บของให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ตัวนี้เกียร์ธรรมดานะครับ ต้องบอกก่อนว่าเกียร์ออโต้ยังไม่มีนะครับ มีช่องเก็บแว่นตามาให้ กระจกมองแสงเป็นอัตโนมือนะครับ ก็คือเป็นแบบออโต้แหละ แต่ออโต้มือนะครับ นี่อันนี้ให้ดูนะครับ เก็บแว่นตา มีที่บังแดดสองข้างนะครับ เบาะจะเป็นแบบปรับมือนะครับ ไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับ นี่เดี๋ยวพามาดูหลังคา หลังคาสีดำทำสีมาจากโรงงานเลยนะครับ ค่อนข้างจะครบนะครับ เมื่อเป็นตัวแคปเตี้ยปี 2021 นะครับ เราก็แค่ใส่ชุดแต่งลงแม็กนะครับ จัดทรงแค่นี้สวยแล้วครับ ที่นิยมตอนนี้ก็คือเป็นในเรื่องตัวชุดแต่ง S Sporty นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปโอจะมี ตัวรูปให้ดูแล้วก็พรีวิวตัวเต็มนะครับ ว่าเมื่อใส่ชุดแต่งออกมาแล้วเนี่ยจะหล่อเหลาเพียงไหนนะครับ มือจับเปิดประตูด้านท้ายนะครับ ของตัวท้ายกระบะก็จะเป็นสีดำนะครับ กันชนท้ายก็จะเป็นสีดำแต่แจ้งก่อนนะครับว่าเมื่อใส่ชุดแต่ง S Sporty หรือว่าตัว Rider เนี่ยกันชนนี้ต้องถอดออกนะครับ หล่อเลยนะครับ มีคำว่าไททันมาให้นะครับ ไฟเบรกดวงที่3นะครับ พร้อมกับในเรื่องตัวมุมขวาล่างก็จะมีในเรื่องตัวโลโก้ที่เป็นโลโก้ Limited Edition มาให้นะครับ บ่งบอกความเป็น Limited Edition นะครับ แล้วก็ให้รู้ว่าเนี่ยเป็นโมเดลรุ่นใหม่ของปี 2021 เลย นะครับผม ค่อนข้างจะหล่อเลย ขี่ไปไหน แล้วก็อันนี้ก็เป็นสีใหม่นะครับ สีส้มต้องบอกก่อนว่าเพิ่มเติมเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหน้ากันอีกทีนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีสีส้มนะครับ สีขาว นะครับ แล้วก็สีดำมี 3 สี นะครับหมายว่าฝากคลิปนี้กันไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวดูพรีวิวท้ายคลิปนะครับผม สวัสดีครับ